ต่อครั้งที่แปด วันที่แปดพฤษภาคมสองห้าหกแปด สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวัตตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโมสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังราคา ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชฌคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศธโธปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะลิกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชิติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคลาอัตถสตังปัปะสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยา สุขตัสสาสาตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปะยุตตา มนะสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิ เต เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติงพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานัง นะวังนัตถิสสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวิสมิง เตขีณพีชา อวิรุณ ไหฉันทา นิพพันติทีลายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเว ชิตังเสยโยยาจายังอิตราปาชา อัตตะทันตัสสาโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหพรหมุนา ชิตังอัปปะชิตังกิยิ กิยิลาตถาลูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ etha bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Etha tumhe mā anussavena mā paramparāya mā itikirāya itikirāya mā paṭighasampādena mā takkahetu mā nayahetu mā ākāraparivitakkena mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā mā bhaddekarattā mā samaṇo no guru yathā tumhe attanāva jāneyyātha. Ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññūgarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Atha tumhe tumhe pajaheyyātha. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha. Ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ.
ธัมโม หะเว รักขิ รักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจิณโณสุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะทุกขติง คัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยัตถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข อเสมัคโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยัตถาปัญญายปัสสติ อัฏฐพินทติทุกเข เอสะมัคโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยัตถาปัญญายปัสสติ อัฏฐพินทติทุกเข เอสะมะมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตักกิยา เอตทัญญายะเมธาวีตัง คันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรนังยันติปัปพัตตานิวินานิจะ อารา มรุกขเจตะเจตยานิมนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณามาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัญปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปทาง สมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัตถังคิกัง ทุก ทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณ มาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง อนานะวาคะเมยะ อัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถติม ตัมปะหีนันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็อันเป็นก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามะนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้ง เห็น เห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิคเต มุเนติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวด พิณหปัจเจกเวคณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมัทายโยโท กัมมะ โยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นผู้ เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัเทนตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหวนตุคันชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเป คะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเน นะภวันตุปูชิตา โสทิงกะโลนเต ทวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามา จะเทสา นิคมาจะอิสลา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัตโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพ ปิทุกขา สกโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควา อัฏฐายะจาหิตายะจา อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยยามา ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา ปุญญสิทธานิกัตตัสสะยานัญญานิกัตตะ กัตตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิตาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน คือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และผู้มีบุญคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดี และสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาตินถันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวกาลา สังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียวและมีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ขอ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เคมัปปะทัญจะ ปันปปปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้น ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเถิด